อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ เตรียมต่อลูกกำลังจะ วันจันทร์น่าจะมีงานแต่เช้านะครับ ว่าจะล้างรถสักหน่อย ฝนมาแล้ว โอ้ ไม่รู้อะไรของเขา ดูดิเปื้อนไปหมดเลย น่าจะตกไม่นานนะฝนเนี่ย ดูดิ ดูท้องฟ้ามืดปุ๊บเลย นี่ไง นู่นดูก้อนนู่นเนาะ ฝนฝนฝน เนี่ยกำลังจะล้างอยู่เลยเนี่ย ดูดิ ดูถังลมดิ ไปหมดเลยเนี่ย ท่อเสีย โอ้โห ปลายไดสีด้วย ไม่เจอแล้วอ่ะ อ๋อนี่ยางนี่เดี๋ยวก็จะต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย น่าจะ ได้เปลี่ยนเลยเลยนี่แหละ ยังไม่มีเวลาไป ร้านยางเลยนะ วันนี้วันอาทิตย์ก็ นอนทั้งวันเลยวันนี้ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวไปล้างรถต่อดีกว่า อ่ะผมว่าผม ล้างแค่นี้ดีกว่า ดูท่าทางฝนมันจะตกแล้วนะครับนะ อะไร เป็นไรหนิง ฮะ
ตอนล้างยัง
โอ้
ไม่ใช่ว่าล้างแค่นี้พอค่ะ
<laughs> โอ้ เหนื่อย เนี่ย เอาล้างล้อแค่นี้ก็พอละ ผมมันหน้าฝนนะ มัน
เราทำให้เห็นตอนล้าง
เขาเรียกว่าอะไรดูดิ อันนี้เดี๋ยวผมจะฉีดนะ โอ้ ล้างล้อก่อน เหงื่อแตกเลย ไม่ได้ดับเครื่องเลย นี่ล้างถังลมแล้ว นี่สงสัยว่าต้องหมดหน้าฝนแล้วค่อยใส่ดีกว่า เนี่ยล้อเงาอ่ะ งั้นไม่ไหวแล้วครับ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เนี่ยผมว่ามันต้องใส่ไอ้นี่ลงอ่ะบังฝุ่นอ่ะบังฝุ่นลงถึงเนี่ย เนี่ยใส่จากเนี่ยนะ ลงมาถึงนี่ มันจะได้ไม่กระเด็นใส่นี้ แล้วก็ล้อหน้าเนี่ย ใส่ใหม่ ใส่นี่ลงถึงนี่เลย ถึงนี่เลย ตรงเนี้ย เปื้อนตลอดล้างตลอด เดี๋ยวไปดูถังน้ำมันฝั่งนู้นนะ โอ้ดับเครื่องดีก่อนดับเครื่องก่อน อึ๊บ อ่ะดับเครื่องก่อนละไม่ไหว ว่าจะล้างแล้วฝนจะมาแล้วนะครับ นี่ก็ล้างได้แค่นี้นะแค่ล้อหน้า ครับอันนี้ นี่เดี๋ยวก็ต้องฉีดใหม่ นี่ล้างถังน้ำมันถังน้ำมันนี่ก็โดนเยอะเลยต้องต้องใส่บังฝุ่นลงแล้วแหละผมว่า นี่น้ำมันสีแดงเลย โอ้ ใส่ บี ยี่สิบ เลยเนี่ย อันนี้รถผมเติม บี ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมเป็นสีแดงเลยใช่ไหม ถังน้ำถังน้ำมันก็ได้ล้างหน่อยนึง เมื่อกี้มันขึ้นมานี่เลยนะขึ้นมาเต็มนี่เลยนะครับเนี่ย เต็มตรงนี้เลยนะเต็มไปหมดเลย ล้างละ โหดูไม่ได้เลยหน้าฝนนะ ดูดินี่ขนาดวิ่งในกรุงเทพนะเนี่ย ก็เดี๋ยวเช้าก็ต้องออกแต่เช้านะครับ อึ๊บ โอ้ย ไม่รู้ทำไมไม่ขึ้นนะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวถ้าเราขยับรถแล้วมันถึงจะขึ้นนะ เพราะว่า มันดัดอยู่ ล้างแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เนี่ยแหละผมว่านะ ยังไงก็ต้องมีบางฝุ่นลงเนี่ยอันนี้นี่ยังไม่ได้ล้างเลยเห็นไหม นะ เหนื่อยเลย เจอแบบเนี้ย ต้องมีบางฝุ่นลงมานี่ ใช่ แต่เดี๋ยวมันก็น่าจะหมดหน้าฝนแล้วล่ะ ล้อก็เงานะครับ เงามากเลยด้วย ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะล้างต่ออีกหน่อยนะครับ โอ้ย เมื่อกี้ก็ลงเม็ดมา พวกนี้ก็เงาอยู่นะเนี่ยเงาอยู่ แต่มันต้องขัดนะครับเนี่ยผมไม่ได้ขัด มันไม่รู้จะขัดยังไงอ่ะมันหน้าฝนนะ เนี่ยเดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ไปชุบอีก น่าจะ ถอดเอาไปชุบแน่นอนเลยเพราะว่า ร้านชุบมันอยู่ใกล้ๆบ้านผมแล้วประมาณสักสองโลสามโลนี่แหละ ว่าวันก่อนหน้าเอ้ย วันก่อนเนี่ยน้องผมเอาตัวนี้ไปชุบมาเนี่ย เอาอันนี้ไปชุบมาโคตรเงาเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย แต่ร้านนี้เสียดายนะเขาชุบได้แต่เขาเรียกว่าอะไร เขาชุบได้แต่ เหล็ก นี่แหละเราก็จะถอดเหล็ก พวกขากระจกอะไรไปชุบนะครับ นี่ขากระจก เอ ปึ๊บ นี่นะ โอเค โอ้ล้อ เงาไม่ธรรมดา จะหมดหน้าฝนเดี๋ยวใส่ล้อ ข้างหลัง ถ้าแบบนี้ไม่ไหวนะครับขี้เกียจล้าง อันนี้ก็เงาอ่ะ อันนี้ญี่ปุ่น อันนู้น จีน แต่นู้นจีนแกะกล่องป้ายแดงนะนะ อันนี้ก็ ญี่ปุ่นขัดเอง ตัวเนี้ย โอ้ล้างแป๊บเดียวเปียกหมดเลยเหนื่อยไง ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ